เก่งมาก
คุยเก่งมากเลย อ๋อ
เออเอาแอลแอล
อ๋อหนูง่วงแล้วอ๋อหนูง่วงหนูง่วง เออคุณแม่พาไปนอนเหรอครับ
อืม
เออให้คุณแม่พา
อืม
ท่าทางปากดีเว้ย
ไปนอนนะครับ เนี่ยชอบชอบชอบใจเออชอบใจ เออ เออง่วงแล้วง่วงแย่เลย
อืม
อืมเก่งนะ
อารมณ์ดีเว้ย
คุยเก่งคุยเก่ง
คุยใหญ่เลย
เออ
อืม
อื
เอาแอล
อืม
มจ้าจ้าจ้าคุยเก่งจ้าเออ เออ ชอบคุยนะเนี่ยคุยเก่งนะเนี่ย เออ เออเออเออ
อืมอืม
โอ้กำแน่นเลยอ่ะเออคุยเก่งเหรอครับ
อืม อืม
ครับคุยเก่งเหรอครับเออ
<laughs> คุยอะไรอ่ะ
เออ คุยอะไรเนี่ย
อืม
คุยอะไรครับ
อ
เออื
ม
มีดุด้วยเหรอดุลุงด้วยเหรอ เออดุลุงด้วยเหรอ อะ
อืม
อะอะ กำมือแน่นเลยเนี่ย
คิดอยู่
กำมือแน่นเลยเออ
อืม
เออ นะ ช่วยลุงทำงานเหรอครับ
ไปกลับไปหาคุณยายดีกว่าป้าคุณยายคิดถึงละ
มาช่วยลุงทำงานเหรอครับ กำแน่นเลยกำแน่นเลยบ๊าย
บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
อ่ะเอาไม้จิ้มฟันไปด้วยไหม
บาย
<laughs> บ๊ายบาย
ให้ลุงกรจิ้มมาเถอะอย่างเงี้ย
บ๊ายบาย
ตรงนี้กำลัง
เออ
จับอะไรได้ใส่ปากหมด
จับ
ใช่บ้างป่ะ
ในนั่นคุยต่อสิครับ
ใช่ป่ะ
อืมอืม
เออเออเออ หนูกินนมหรือยังหนูกินนมหรือยังครับ